สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิลค่ะ
วันนี้ฟิล์มฟิลนะคะ จะมาแจกบล๊อคไอติมนะคะ ห้ารางวัลค่ะ กิจกรรมนะคะง่ายๆเลยก็แค่ให้เพื่อนๆเล่นเกมนะคะ
นี่นะครับคือบล๊อคไอติมที่ทางน้องฟิล์มกับน้องฟิวนะครับจะแจกนะครับในครั้งนี้เราจะมาเล่นเกมนะครับ
จะ จะ
โดยเกมครั้งเนี้ยง่ายๆเลยนะครับ
จะ
วันเกิดน้องฟิว
ฟิล
วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจ้ะ
วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรจะ
ครับ อาจจะยากนะครับสำหรับน้องๆแต่ถ้าเกิดไปตามดูคลิปเก่าๆจะเห็นเลยนะครับจะมีอยู่ในนั้นนะครับ
จะ
ว่าน้องฟิวเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะครับ
จะ
ให้น้องๆนะครับเข้ามาเม้นไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ
จะ
ตอบวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรแล้วก็ชื่อที่อยู่นะครับให้ชัดเจนนะครับ
จะ
ถ้าเกิดซ้ำกันนะครับเกินห้าคนทางพี่ฟิล์มกับน้องฟิวนะครับจะมาจับฉลากกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จะ
ขอให้เพื่อนๆโชคดีใช่ไหมลูก
จะ
จ้ะ ฟิล์มของฟิลนะคะจะมาประกาศผลรางวัลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าห้าแปด นะคะ
ขอให้เพื่อนๆโชคดีจะได้มีบล๊อคไอติมไปทำทานกันนะคะ
นี่
ใครดูชอบใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่ฟีกับน้องฟิวด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย